สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เราทำลัคนาราศีมีนนั่นเองนะคะสัญลักษณ์ราศีมีนเรา congratulation กับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนล่วงหน้าเลยค่ะเพราะว่านะคะช่วงเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนช่วงปลายหลังของเดือนนะคะกันยายนปักหลังของเดือนกันยายนนั่นเองนะคะช่วงเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะตั้งแต่วันที่นะคะสิบเก้าไปนั่นเองนะคะทุกคนคะนะคะวันนี้เวลานี้ให้ชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนให้คุณโฟกัสในเรื่องใดช่วงเวลานะคะสองอาทิตย์นี้นั่นเองค่ะมาค่ะ คุณมีความลังเล นะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณกำลังวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่คุณก็มีความลังเลในจิตใจของคุณคุณเห็นไหมคะนี่คือสองดาบนะคะสองดาบก็คือ Two of Swords แล้วก็ The Empress ถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณกำลังวางแผนธุรกิจบางสิ่งบางอย่างคุณเป็นผู้ให้เสมอคุณเป็นคนที่มีฐานะดีมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองคุณมีความกังวลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างแต่คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้พลังงานแห่งเพศแม่แรงมากนั่นเองนะคะคุณกังวลเรื่องอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะแต่คุณให้เชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณมีความเก่งคุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะมากแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะตอนนี้เวลานี้นะคะตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงวันที่สามสิบกันยายนคุณควรโฟกัสในเรื่องใดกันค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเตรียมรับความสุขที่กำลังจะเข้ามาหาคุณจะมีคนมายื่นโอกาสทำให้จิตใจคุณกระชุ่มกระชวยขึ้นบางคนลูกหนี้จะเอาเงินมาให้ธุรกิจการงานของคุณที่คุณมีความกังวลให้คุณปล่อยฟูค่ะนี่คือหกถ้วยคุณจะได้รับความสุขกำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้ขอให้คุณปล่อยวางไม่เกินสองวันนี้ก็ได้นั่นเองนะคะคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างจะ ไม่แน่นะคะไพ่นี้อาจจะเป็นไพ่ที่เป็นโจทย์คำตอบสำหรับคุณที่คุณมีความลังเลในเรื่องบางสิ่งบางอย่างไพ่นี้นะคะมาเพื่อปลดล็อกให้คุณได้รู้เมื่อถึงเวลาเมื่อถึงโอกาสเห็นไหมคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ดีขึ้น ดีขึ้น และมันจะมีแต่ความว่าดี ดี ดี นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ King of Wands ถ้าธุรกิจปัญหานะคะ ที่คุณมีความลังเลในเรื่องการงาน ถ้าคุณมีลูก ลูกคุณโตแล้ว ลูกคุณเป็นนักบริหารนะคะ ลูกคุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ King of Wands ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความก้าวหน้า ความมั่นคง และความยั่งยืน เพราะคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล คุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น และมองเกมของคนอื่นออกอยู่เสมอ ที่สำคัญคุณมีเอกลักษณ์โดดเด่น มีทักษะความสามารถที่หาตัวจับยาก เหมือนนกฟีนิกซ์ที่ฆ่าไม่ตาย เมื่อมันรู้ว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจ มันจะทำการเผาตัวเอง เพื่อเกิดเป็นตัวใหม่ที่สดใสที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม เหมือนคุณเป็นราชาแห่งนก มีความหล่อ ความฉลาด ความ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ นะคะ นี่คือ King of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขุมมองการไกลนะคะ และที่สำคัญมีความ perfect man นั่นเอง and handsome นั่นเองนะคะ และตอนนี้เวลานี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ความสุขในเรื่องการงาน คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ธุรกิจของคุณนับจากนี้ คุณจะมีหุ้นส่วนทั้งผู้ชายและผู้หญิง ผู้หญิงอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าผู้ชายอาจจะเป็นคนที่มีอายุนะคะ สามสิบ ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ บางคนจะได้เจอพบรักต่างวัย แต่ถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นครอบครัวของคุณจะกลับมารักกันอีกครั้งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Page of Wands ธุรกิจการงานของคุณมันถึงเวลาที่ฤดูเก็บเกี่ยว เหมือนตอนนี้คุณปลูกต้นกล้วย เมื่อกล้วยถึงฤดูแห่งการเก็บเกี่ยว คุณก็เตรียมตัวได้รับเงินทองเข้ามาในชีวิตคุณ การเงินการทองธุรกิจการงานของคุณตอนนี้เป็นธุรกิจที่มั่นคงถาวรเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ไม่ว่าคุณทำธุรกิจอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวนา ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสวน ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความมั่นคงเป็นรากแก้วนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคนที่เกิดลัคนาราศีมีน หรือคนที่เกิดราศีมีนเตรียมรับความสุขความยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณต่อค่ะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ Five of Swords คุณได้ผ่านเรื่องบางสิ่งบางอย่างมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือความเจ็บปวดความเสียใจ ความพ่ายแพ้ คุณได้เรียนรู้ คุณเคยผิดพลาดไปครั้งหนึ่งแล้ว ในเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็ตาม ถ้ามันผิดพลาดแล้ว ก็ไม่ต้องไปโทษตัวเอง และไม่ต้องไปโทษคนอื่น ให้รู้ว่านั่นคือบทเรียนของคุณ บทเรียนที่จะนำพาให้คุณเป็นคนฉลาดมากขึ้น เมื่อคุณล้มที่ เมื่อคุณล้มคุณจะได้เรียนรู้และเข้าใจนิสัยของคนที่เข้ามาหาคุณ ตราบใดที่คุณยังไม่ล้ม คุณจะไม่รู้จิตใจของคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณ แต่เมื่อไหร่ที่คุณล้มลงเมื่อไหร่ คุณจะได้เรียนรู้นิสัยของคนคนนั้น ธาตุแท้ของเขาเป็นอย่างไร และตอนนี้นะคะ คุณก็ได้เข้าใจสิ่งที่คุณเจอแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนจะเกิดสิ่งใดกับคุณอีกค่ะ ความผิดหวังเสียใจนี่คืออะไรคะ นี่คือแปดดาบ คุณอึดอัด คุณอยากออกจากสถานการณ์ที่เลวร้ายในครั้งนี้ คุณปกป้องตัวเอง ห่อหุ้มตัวเอง ทั้งที่เรื่องมันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้ว อาจจะเกิดผ่านมาเดือนสองเดือน ด้วยความที่นะคะ มีคนเตือนคุณแล้วในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณเป็นคนที่มีความดื้อ มีความดื้ออยู่ในตัว คุณพลาดผิดพลาดพลั้งไปจงให้อภัยตัวเองนะคะ ทุกคนเขาก็เจอเศรษฐีหลายๆคน เขาประสบความสำเร็จพันครั้ง แต่เขาก็เคยประสบความล้มเหลวพันครั้งเหมือนกัน คนไม่ฉลาดนะคะ เขาไม่ประสบความสำเร็จเป็นพันครั้ง แต่ก็มีหนึ่งครั้งที่เขาประสบความสำเร็จก็มีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางค่ะ อย่าไปโทษตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วมองตัวเองขึ้นมาใหม่ ลุกขึ้นมาใหม่ อย่าหวาดกลัว อย่าไปซ้ำเติม ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัด บอกไม่ บอกใครไม่ได้ ต้องแก้สถานการณ์อยู่คนเดียว ไพ่นี้จะเป็นไพ่ตอบโจทย์สำหรับคุณที่เกิดลัคนาราศีมีนนั่นเองนะคะนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตคุณจะเจอสิ่งใดนะคะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณเจอแปดดาบนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ไปปล่อยปูซะ แต่ถ้าคุณไม่มีปูปล่อย ถ้าคนอยู่ในต่างประเทศหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ให้คุณนะคะ ถ้ามีดอกมะลินะคะ เอาดอกมะลิ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีดอกมะลิ เอาดอกไม้ที่เป็นดอกไม้อะไรก็ได้ แต่ดอกมะลิมันจะดีสุดนั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่ในน้ำนะคะ ในแก้วสักเก้าดอกนะคะ แล้วก็ไปตั้งไว้ในพระพุทธรูป ถ้าใครนับถือศาสนาพุทธนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ ก็ตั้งไว้ในที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ดอกมะลิเก้าดอกนะคะ แต่ถ้าไม่มีเอาดอกอะไรก็ได้นะคะ ไว้นะคะ แล้วก็ไว้สักคืนหนึ่ง จากนั้นก็เอาไปเทนะคะ เทที่ทะเลนะคะ เทที่ทะเลหรือแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำไหล เป็นการสะเดาะเคราะห์ เอาเคราะห์ออกจากตัวของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณอย่าลืมปล่อยสัตว์นะคะ ไปปล่อยสัตว์ทำบุญนะคะ ชีวิตคุณ ถ้าตอนนี้หกหก คุณเห็นไหมคะ หกนี่คือความสุข คุณอยากมีความสุขเข้ามาอีกครั้ง คุณได้ยินเสียงอีกานะคะ ในห้องแม่หมอไหมคะ ในบ้านแม่หมอไหมคะ อีกานี้มาเป็นอีกาดี บางคนบอกว่าอีกาเป็นลางร้าย แต่สำหรับแม่หมอ อีกาก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง เขามาเพื่อที่เขารู้ว่าที่ตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์ ที่ตรงนี้มีความปลอดภัยให้กับเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเวลานี้ตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกความอ่อมความยม ให้มองดูข้างหน้าให้ดูข้างๆ หรือคุณไปปล่อยสัตว์ นี่คือหกเหรียญ หกถ้วยความสุขจะกลับมา ความสุขถ้าคุณได้ปล่อยปู คุณจะได้ความสุขยิ่งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วเงินทองจะได้มานะคะ ถ้าคุณเคยพลาดพลั้งเสียเงินโดยที่คุณประมาทด้วยความประมาทตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดีก็ตามแต่นะคะ คุณอาจจะได้เงินหรือเสียเงินก็ได้เพราะมันขึ้นหกเหรียญนั่นเองนะคะ ถ้าคุณยังไม่เสียเงินให้คุณไปทำบุญปล่อยสัตว์ซะนะคะ ปล่อยปูหรือปล่อยอะไรก็ได้คุณจะได้เงินมา แต่ถ้าคุณเสียเงินก้อนใหญ่ไปแล้วทำให้คุณอ่อมทำให้คุณยมนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ถือว่าเราได้ชดใช้กรรมในสิ่งนั้นแล้วนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ Page of Swords ให้คุณเป็นคนใหม่ การที่คุณพ่ายแพ้ การที่คุณเจออุปสรรคในครั้งนี้ มันเหมือนให้คุณได้รู้ตัวตนของคุณแล้วใครไม่สามารถมาหลอกคุณได้อีก คุณมีความเก่ง คุณมีความกล้าอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นดึงความกล้า ดึงความเก่งของคุณออกมานะคะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้ คุณอยากเป็นราชา คุณก็ต้องทำให้นิทำตัว ทำนิสัยให้เหมือนราชา มีความแข็งแกร่ง ไม่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด เห็นไหมคะ เด็กถือดาบปีนเข้าภูเขา แม้เขาจะเป็นแค่เด็กแต่เขาก็มีความพยายามเหมือนตัวคุณ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้รับความยุติธรรม นี่คือจัตติค่ะ ความยุติธรรมกำลังจะมาหาคุณ ไม่ว่าคุณเจออุปสรรคอะไรก็ตามแต่ถึงเวลาที่คุณกลับจะกลับมาทวงบัลลังก์ของคุณอีกครั้ง ความสุขกำลังจะเข้ามา เอกสารทางด้านการเงินหรือการงานของคุณ คุณจะชนะคดีความ ถ้าคุณมีคดีความอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ ตอนนี้เวลานี้สิ่งดีๆ ฝันร้ายกำลังจะออกไปชีวิต ไปออกไปจากชีวิตคุณในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Five of Cups โอ้ ไฟไฟ คุณเจ็บหนักเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมีน หรือราศีมีน เจ็บทั้งกาย เจ็บทั้งใจ โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก โดนหลอกรอบหนึ่ง โดนหลอกรอบสอง โดนหลอกรอบสาม เราไม่รู้ว่าคุณโดนหลอกเรื่องอะไรนะคะ แต่มันทำให้คุณอ่อม มันทำให้คุณยมมากๆ แล้วก็บอกใครไม่ได้ คุณคิดว่าความผิดเนี้ย ความเจ็บครั้งเนี้ย คุณเป็นคนสร้างเอง คุณก็เลยไม่กล้าบอกใคร ปลดปล่อยมันออกมาค่ะนะคะ ถ้าคุณไม่ปลดปล่อยมันออกมา คุณก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา ห้ามโทษตัวเองนะคะ ตั้งแต่วินาทีนี้ไปสำหรับคุณที่เกิดลัคนาราศีมีน หรือราศีมีน โอกาสอยู่ข้างหน้าเสมอ ความสุขจะกลับมาหาคุณเสมอ ให้โฟกัสสิ่งที่มีอยู่ อย่าโฟกัสสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว เหมือนคุณนะคะ อ่า ทำเอกสารหล่นหายเหมือนคุณสูญเสียอะไรไปบางอย่าง เหมือนมันแก้วมันตกลงน้ำแล้ว คุณจะไปอะไรอาวรณ์กับแก้วที่ตกลงน้ำได้ไงคะ ทั้งที่คุณก็มีแก้วอีกสองใบตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณโฟกัสในสิ่งที่มี อย่าโฟกัสในสิ่งที่ขาด คุณดีแค่ไหนที่คุณยังมีลมหายใจ ยังมีสองมือสองแขนและหนึ่งสมอง ยังมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงบอกกับตัวเองแบบนี้ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ คุณมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่อึดอัดด้วยความเก่ง ด้วยความเก่งนี่แหละค่ะ ความเก่งความฉลาดของคุณ มันก็คือเส้นบางๆ เส้นบางๆระหว่างความฉลาดกับความฉลาดน้อยนะคะ บางคนยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองเป็นคนฉลาด ก็จริงค่ะ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง มีความรู้ มีความสามารถ แต่บางสิ่งบางอย่างจังหวะชีวิตมันทำให้คุณจะต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พลาด พลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาด อ่ะ เราบอกอย่างนี้ พลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาด เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะ แต่คุณจะกลับมายืนหยัดในตัวของคุณ เป็นตัวของตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นี่คือ Queen of Swords ราชินีถือดาบนะคะ สิ่งที่มันพลาดไปก็ขอให้บอกว่ามันพลาดไปแล้วไม่เป็นไร เราเริ่มต้นได้ใหม่เสมอนั่นเอง เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไร เพราะมันเป็นเรื่องความเสียอกเสียใจนั่นเอง Five of Five of Swords แล้วก็ Five of Cups นับแต่นี้ชีวิตใหม่ของคุณจะเริ่มต้นเริ่มดีขึ้นในเดือนกันยายน และมันจะดีขึ้น คุณได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะแล้วนั่นเองนะคะ และมันจะดีขึ้นในเดือนตุลาคมในวันที่สอง ตุลาคมเมื่อ นะคะ เมื่อดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ กรกฎเป็นธาตุน้ำ แล้วก็ทำให้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีน หรือได้หรือราศีมีนได้รับนะคะ ผลบุญกุศลครั้งนี้ด้วย เป็นดาวมหาอุด มหาอุดฝักตัวให้เป็นใหญ่นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ถ้าคุณมีความอ่อมความยมในเรื่องความรัก หรือในเรื่องการงานที่คุณเผชิญมาอยู่ณตอนนี้ สิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือนะคะ Four of Wands ธุรกิจการงานของคุณหรือครอบครัวของคุณจะมาคอยเป็นที่ support สำหรับคุณนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมีนเตรียมตัวรับความสุขที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนั่นเอง วางให้ลงปลงให้ได้ สิ่งไหนที่มันผ่านไปแล้ว ก็บอกว่ามันก็ผ่านไป มันเป็นครูให้กับเราเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ The Death มันจบแล้วค่ะนะคะ The Death ครั้งนี้มันจบแล้วนะคะ ความหวาดกลัวความที่ ความอะไรต่างๆที่คุณเจอมานะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังโตเริ่มต้นขึ้น ชีวิตใหม่ของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้น ไม่ต้องหวั่นกลัวอะไร บางคนจะมีการโยกย้ายที่ทำงาน บางคนอาจจะได้เปลี่ยนงาน บางคนอาจจะได้เปลี่ยนสถานที่นั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ เพราะว่าคุณได้ผ่านความเจ็บช้ำความเสียอกเสียใจมามากแล้วนั่นเองนะคะ เตรียมตัวรับความสุขในชีวิตคุณต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Ace of Cup นะคะ คุณจะได้รับข่าวใหม่ๆ คุณจะได้รับนะคะ เงินทองกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา ถ้าคุณอยากได้งานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ค่ะ คุณจะได้งานใหม่ตามที่คุณปรารถนา มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่ชีวิตของคุณ ชีวิตใหม่ของคุณในร่างเดิม ในเดือนตุลาคมนี้ ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ ฝันร้ายของคุณกำลังจะจบลงในเดือนกันยา และในเดือนตุลาคุณจะได้รับข่าวใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ บุญกุศลของคุณยังมีอยู่ และบุญกุศลนี้ทำให้ชีวิตของคุณก้าวจากความอ่อมความยมนะคะ ช่วงปลายเดือน กันยายนนี้ชีวิตของคุณจะได้หลุดพ้นสักทีนั่นเอง และความสุขจะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณในต้นเดือนตุลาคมแล้วยังไงคะ ในเดือนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือ The Star ถ้าคุณจะได้ทำธุรกิจใหม่ คุณเคยคาดหวังกับธุรกิจใหม่หรือว่า หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าคุณเดินทางบางคนจะได้เดินทาง เดินทางไปต่างประเทศบางคนเคยเสียใจกับคนรักนะคะ เลิกลากับคนรักไป ตอนนี้เวลานี้คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณจะได้เจอผู้หญิงที่สวย มีค่า มีออร่าเหมาะสมสำหรับคุณ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เจอผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่เหมาะสมคู่ควรสำหรับคุณ หรือว่าเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ได้นั่นเองนะคะ และนะคะ แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะ คู่ชีวิตของคุณก็จะกลับมามีความสุขมาเข้าใจกันขึ้นอีกนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขในชีวิตคุณ คุณเป็นเหมือนเดอะสตาร์อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีมีน ช่วงนี้ธุรกิจการงานของคุณมันกำลังจะดีขึ้น ความผิดหวัง ความเสียใจ ความพ่ายแพ้มันกำลังจะจบลง นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ในเดือนตุลาคม คุณจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ภาพของคุณ คุณจะมาอัพตัวเองให้สวยขึ้น คุณจะมาอัพตัวเองให้หล่อขึ้น แล้วธุรกิจการงานที่คุณได้สร้างไว้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณได้เรียนความผิด นะคะ คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดมาแล้ว และนี่คือ Eight of Wands นะคะ คุณได้หลุดพ้นนะคะ ออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณสร้างเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ หรือว่ามีนะคะ คนมาสร้างให้คุณลำบากใจนะคะ คนที่เป็นผู้ชายนะคะ ที่มาสร้างความลำบากใจด้วยความเขาก็ไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายคุณนะคะ สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจนะแต่ว่ามันเป็นจังหวะชีวิตที่มันสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนั่นเองนะคะ แต่คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้กับคุณ คุณเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จะมีคนมามอบโอกาสความรักความสุขดีๆให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วธุรกิจการงานของคุณ สิ่งที่มันใช่ของคุณและคุณคู่ควร มันจะมาหาคุณในเดือนกันยายนนี้ แต่มันเป็นปลายเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ คุณจะได้ความชัดเจนในเรื่องธุรกิจการงานไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นับจากนี้นี่แหละค่ะ เมื่อเราเจอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเข้ามาสอน เมื่อเรา ดันทุลังสิ่งมันไม่ใช่ของเรา มันก็จะมาทำร้ายเรานะคะ มาล้างผลาญเราจนเราไม่เหลืออะไรเลย จนสุดท้ายเราต้องเดินถอยออกมาเอง เพราะว่าแม่หมอเจอแบบนั้นมา แม่หมอถึงรู้และเข้าใจว่ายิ่งเราดันทุลังนะคะ ดันทุลังอยากทำอยากทำนะคะ ทั้งที่เราไม่คู่ควรกับเขา อยากอยู่ตรงนั้นจังเลย อยากได้บ้านอย่างนี้จังเลย แต่เราไม่เหมาะสมคู่ควรสำหรับบ้านหลังนั้น เขาก็จะทำลายล้างล้างเราจนเราไม่เหลืออะไรเลย แล้วเราเป็นคนที่เดินออกมาจากบ้านหลังนั้นเองนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ แต่นี่คุณได้เดินออกมาแล้ว หรือคุณกำลังเดินออกมา เพราะโจทย์นี้เป็นโจทย์สำหรับคุณที่กำลังมีความกังวลที่มีความอ่อมความยมอยู่ ตอนนี้ให้คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ การงาน บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสองเท่านั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะได้หุ้นส่วน หุ้นส่วนที่จริงจัง หุ้นส่วนที่จริงใจกับคุณนะคะ นี่คือคุณจะได้หุ้นส่วนที่จริงจังและจริงใจ บางคนคือหุ้นส่วนชีวิต นี่ค่ะแต่งงานเห็นไหมคะ หุ้นส่วนชีวิต บางคนอาจจะได้หุ้นส่วน หุ้นส่วนในการทำธุรกิจค้าขายที่จริงจังและจริงใจกับคุณนั่นเองนะคะ มันถึงเวลานะคะ โอกาสของคุณจะได้มาแล้ว บางคนจะได้จับงานสองงาน คุณจะได้จับงานธุรกิจออนไลน์ด้วย ไม่ใช่แค่จับงานธุรกิจของคุณอย่างเดียวนั่นเองนะคะ มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ จะมีคนมามอบโอกาส นี่ค่ะ รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ โชคลาภรางวัลที่หนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งวันจันทร์ วันอะไรก็ตามแต่ คุณมีโชคมีลาภทุกๆวันนั่นเอง เพราะนี่คือรางวัลสำหรับคนเข้มแข็ง รางวัลสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา Ace of Cup แล้วก็ Ace of Coin รางวัลสำหรับคุณ คุณพร้อมหรือยังคะ ความสุขก้าวเข้ามาหาคุณในเดือนกันยายนนี้นะคะ ช่วงปักหลังเดือนกันยาไม่เกินเก้าวันนั่นเอง แต่คำตอบของคุณได้คำตอบแล้วค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Page of นะคะ Page of Cup นะคะ ให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง สิ่งใหม่ๆกำลังเกิดขึ้นกับคุณ โลกใบใหม่ของคุณเกิดแล้ว นี่คือ Page of Cup นะคะ จงเชื่อใน Sixth Sense จงเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง คุณจะปลดล็อกตัวเอง เหมือนคุณเห็นไหมคะ คุณเดิน คุณเดินอยู่ แต่ว่าคุณเดินติดบ่วงของตัวเอง เดินติดบ่วงกับดักของตัวเองที่ตัวเองกับ เอ่อ เขา ที่ตัวเองอะตั้งกับดักไว้เพื่อที่จะล่าสัตว์แต่อยู่ดีๆตัวเองก็ไปติดกับดักที่ตัวเองตั้งไว้แล้วตอนนี้เวลานี้คุณจะได้หลุดพ้นออกจากกับดักที่คุณตั้งไว้ด้วยบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมคะคุณตั้งกับดักไว้แต่แทนที่จะเป็นกับดักล่าสัตว์แต่กลับเป็นกับดักล่าคุณเองแต่คุณจะได้หลุดพ้นเพราะอะไรคะมีบางสิ่งบางอย่างมาช่วยคุณนั่นเองคุณจะมีความ thinking อยู่นะคะ thinking ก็คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณจะมีทรายสัมผัสทรายช่วงเวลานี้ นะคะทรายสัญชาตญาณของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆจงเชื่อในทรายของตัวเองนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะชีวิตใหม่ของคุณเริ่มต้นขึ้นแล้วให้คุณลงมือทำ The Magician ไม่ว่าอะไรที่ผ่านมาคุณยังไม่ได้ลงมือทำเต็มที่คุณมอบหมายให้คนอื่นลงมือทำคุณก็เลยสูญเสียสภาพจิตใจสูญเสีย ความบางความเป็นตัวตนของคุณนะคะนับจากนี้ความเป็นตัวตนของคุณจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณคุณแค่ลงมือทำคุณมีทักษะอยู่แล้วค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณมีความสามารถอยู่แล้วนั่นเองแค่บางเรื่องบางสิ่งมันมาเพื่อให้เราได้แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองและ The Magician ตอนนี้ให้คุณได้ลงมือทำสิ่งที่มันพลาดไปแล้วทิ้งมันไปแล้วนะคะอย่ายึดติดอย่าเอามาคิดในสมองให้มันเป็นครูเราได้แต่อย่าให้มันมามาจองจำให้กับชีวิตเราพังทลายอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ The Magician คุณจะต้องศึกษาหาความรู้เมื่อคุณอยากทำอะไรอย่าให้มันผิดพลาดรอบที่สองนั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ Hanged Man นะคะ Hanged Man คิดทบทวนไตร่ตรองให้ดีๆในเรื่องการงานนะคะ Hanged Man นะนะคะเลขแปดเลขแปดคุณอยากให้การงานของคุณประสบความสำเร็จเฟื่องฟู Hanged Man ในที่นี้ให้คุณคิดทบทวนไตร่ตรองหากจะคิดทำอะไรให้คุณศึกษาหาความรู้ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆแล้วทดลองแล้วทดลองอีกจนมันประสบความสำเร็จเมื่อนั้นแหละค่ะคุณจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และเดือนตุลาคมจะเป็นก้าวที่ใหญ่ของคุณถ้าตอนนี้คุณจะทำงานทำธุรกิจเป็นของตัวตัวคุณเองคุณก็ชะลอคิดทบทวนลงมือทำคิดให้รอบคอบก่อนที่จะเอาเงินไปลงทุนบางสิ่งบางอย่างเพราะคุณเคยพลาดแล้วนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใช่แล้วนะคะคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองนี่คือนางฟ้าและเทวดาของคุณมาบอกคุณว่าคุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆคุณจะมีโชคลาภนะคะโชคลาภข่าวดีความสุขในชีวิตแล้วให้คุณทบทวนในเรื่องการงานดีๆนะคะคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วค่ะเพราะขึ้น ดี เอ็ม เพชร และราชินีถือดาบและก็ นะคะ ราชาถือไม้เท้านั่นเองความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ ให้คุณปลดล็อกตัวเองให้ได้ นี่คือไพ่ที่เป็นคำตอบของคุณชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีน ช่วงเดือนกันยายนนี้ แล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองจุดพลุให้กับชีวิตคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามา ฝันร้ายของคุณกำลังจะจบลงนั่นเองค่ะ บางคนจะได้มีเบบีนะคะ เพราะมันขึ้น ดี เอ็ม เพชร นั่นเองนะคะ บางคนจะได้แต่งงานนะคะ คู่ที่ใช่ คู่ที่เหมาะสมสำหรับคุณวันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ